มาสุ่มกาชา หา costume ด้วยตั๋ว costume สามร้อย ลองดูว่าจะเป็นยังไง เราจะได้ costume ระดับ Legendary หรือเปล่า สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม The Ragnarok และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ กาชาของเขาก็จะมีกาชา สอง แบบ ณ ปัจจุบันมีกาชาการ์ดกับกาชาเครื่องประดับ ซึ่งในส่วนของกาชาการ์ดเขาจะให้เราฟรีวันละ หนึ่ง ครั้งในการกด แต่เราสามารถซื้อตั๋วเพิ่มเติมได้นะครับ จากร้านค้า แล้วก็เลือกในส่วนของฟังก์ชัน อันนี้เราจะใช้ ruby ในการซื้อจำกัดจำนวนรายวัน หนึ่งร้อย กาชา เท่ากับ ห้าร้อย ruby ถ้าใครไม่รีบก็ซื้อแบบนี้ทุกๆวัน แต่ในกรณีที่เรามีเพชรลุงเราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาชาการ์ดหรือจะเป็นกาชา costume ซื้อได้แบบไม่จำกัดจำนวนเลยนะ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด และอย่างที่เห็นนะครับว่ากาชาจะมีอยู่ สอง แบบ กาชาการ์ดมีโอกาสที่เราจะได้รับไอเทมหรูหรา ออกได้ทั้งเงิน หินอัปเกรดเลเวล หินตีบวก และก็การ์ดระดับ F จนมาถึงการ์ดระดับ E และก็ระดับ D นะครับ ส่วนถ้าดวงดีขึ้นมาหน่อย เราอาจจะได้รับการ์ดระดับ B หรือหินอัปเกรดระดับที่สูงมากขึ้น แต่ในกรณีที่เราดวงดีมากๆ เราอาจจะได้รับไอเทมแบบ Perfect จะเป็นพวกการ์ดบอสระดับ S บวกหรือการ์ดระดับ S นะครับพวกนี้ในกรณีที่เราดวงเกลือจัดๆนะครับเขาก็ยังมีการันตีให้ ถ้าเราเปิดไปจนถึง เจ็ดร้อย และการ์ดบอสเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละวัน อยู่ที่ว่าวันนั้นอาจจะเป็นการ์ดบอสอะไร การ์ดบอสแบบไหน แต่แต้มเก็บสะสมในการเปิดเราสามารถเก็บไว้ได้นะ ส่วนกาชาเครื่องประดับนะครับ อันเนี้ยไอเทมหรูหรา มีโอกาสออกหมดไม่ว่าจะเป็นที่เพิ่มเลือด หินอัปเกรด เซนี potion อี พี เพิ่ม อี พี เพิ่มขึ้นในการฟาร์ม ส่วนไอเทมหายากเนี่ยก็จะเป็นไอเทมรี status รี skill และพวก costume ระดับ Legendary แต่ของดีเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ Perfect นะครับ เป็นพวกไอเทมบอส ไอเทมแบบว่าอีกขั้นหนึ่งมีพวกไปด้วยนะครับ ของดีเลย แน่นอนเราสามารถเปิดได้ฟรีนะครับหนึ่งรอบต่อวันเช็คเช่นเดียวกัน ในกรณีที่เราอยากได้ของแบบแน่นอน เราสามารถเปิดให้ถึง เจ็ดร้อย แล้วก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะครับ ฉะนั้นการเปิดกาชาของเกมนี้บอกเลยนะโคตรเดือดนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดู จัดไปแบบ สิบ ที อันนี้กาชาการ์ดชวิงนี่ไง เห็นไหมออกการ์ดระดับ F ระดับ E แล้วก็ระดับ D นะครับ มีด้วยระดับ E ก็ถ้าใครได้ระดับ S มาก่อนเนี่ยบอกเลยว่าดวงดีมากนะครับ ถ้าออกก่อน เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย นี่คือ เจ็ดร้อย ครั้งนะ ไม่ใช่ เจ็ดร้อย ใบ เจ็ดร้อย ตั๋ว บางทีถ้าเราเปิดไปจนถึง เจ็ดร้อย ครั้ง เราอาจจะได้แค่จากการเลือกการันตีจากตรงนี้ก็ได้ หรือบางทีบางคนกดแค่รายวัน อาจจะออกการ์ดระดับ S บวกมาเลยก็ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับดวงของเราหลักๆนะครับ ส่วนกาชาศีรษะเดี๋ยวลองเปิดให้ดู จัดไปครับ สิบ ทีก่อนชวิง นี่ออกเงินนะครับหินอัปเกรดโอริอีรูเรียกได้ว่าไม่มี costume เลยนะดวงค่อนข้างเกลือนิดนึงนะครับจัดไปอีกสิบทีเปิดให้ดูมีไหมแฟชั่นแฟชั่นไม่มีนะครับแล้วก็เปิดไปอีกสิบทีนะครับเปิดให้ดูไม่มีครับให้ดูว่ากาชาก็จะประมาณนี้ในส่วนของระบบกาชาแล้วเราก็สามารถเก็บของใส่กระเป๋านะครับหรือว่าเราจะแลกตั๋วได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะแบบเผื่อเราอยากแลกไงแต่ผมว่าเอาไว้ใช้ดีกว่าเพราะว่าบางอย่างบางอันมันอาจจะแลกได้ไม่คุ้มหรือมันอาจแลกได้น้อยแต่ถ้าเป็นพวกหินอัปเกรดแลกได้หนึ่งตั๋วก็เหมือนห้าเพชรจะแลกอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับจำนวนอ่ะอ่ะอย่างอันนี้เห็นไหมฮะโอลิเนี่ยสิบเม็ดกับห้าเม็ดนะครับแลกได้หนึ่งตั๋วเหมือนกันเราอาจจะเลือกแค่หนึ่งเม็ดใช่ไหมอ่าแลกเอาไว้แลกการ์ดแลกการ์ดเลือกหน้าการ์ดอันไหนมันได้น้อยเราก็กดติ๊ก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 ส่วนถ้าเราไม่แลกเราก็กดใส่กระเป๋าได้นะครับก็จะประหยัดของเนี่ยกดออกมาเลยก็ได้นะบึ้งของก็จะเด้งมานะครับให้เราส่วนที่เหลือก็ไปทำการอัปเกรดตีบวกเก็บเวลได้แบบปกติสำหรับใน part นี้พามาดูกาชาประมาณนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม